สวัสดีค่ะเพื่อนใช้ได้ค่ะวันนี้เรามาเล่นเกมซากุระเมนเตอร์ค่ะวันนี้เรามาทำคิดกันนะ เป็นเพื่อนไก่นั่นเองไปเริ่มกันเลย ที่ไก่ที่ไก่อยู่ ไก่เจี๊ยบเจี๊ยบจิ๊บจูดกระตากกระตากกระตาก เจี๊ยบเจี๊ยบกระตาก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  กระตากกระตากกระตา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 กระตาตังตังตังเงินตัง มันก็ให้เป็นเพลงไก่ปะ เจี๊ยบเจี๊ยบกระตากกระตากเจี๊ยบกระตากกระตากกระตา แน่ ถึงเลย เราจะเอาให้หมดนี่ เลย เอ้ามันไม่มาหาเราอีก นี่ไงไก่ นี่ไง ตามมายังไม่หมดเหลือ อีกกี่ตัวก็ไม่รู้นะ เออครบยังดูกันนะ เอาไอ้ตัวนี้ เออมันเดินตามนะทุกคน เอา ที่เหลือไม่ให้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดนี่แปดตัวเองน้อยจัง ฮะ นับดีๆนะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปด มีแค่แปดตัว เอาวัวซ้ำเข้าไปอีก ก็เหลือสิบตัว โอ้โห เป็นเพื่อนกับวัวด้วยนะคนไอ้กูเนี่ย เป็นเพื่อนกับพุชนะ มาเหรอเออมาแล้ว เราจะเป็นเพื่อนกับ ทุกคน ที่อยู่ในนี้ อืมเอาให้หมดเลยเมาส์หมดเลยนะคน แร่ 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 เออเหลือให้ตัวนี้ไว้ แร่แร่ เป็นมันได้เลยนะ นี่เด้อ ตัวนี้หมดเกลี้ยงแล้วนะทุกคน ไปหมู จัดเล็กไป จัดเล็ก ไป ใหญ่นะคน เล็กไปใหญ่ ไม่ใช่นะมันไก่ อืม ทำไมอย่างนั้นไม่ได้ อย่าพูด นี่ไงติดตามมา นี่ อย่าสบิบบึ้ม โอ้ให้ฉันออกไปไม่ได้เลย ไปโซนวัว นี่ไงโซนวัวต้นข้างในนี้ไม่ให้สี่ตัว เอ็น สีบัวซ้อนได้โหด ส่วนที่เหลือตามชั้นมาทุกคน เนี่ย ดูอย่างทีละเมตรโอ้โห วัวนั้น เอาอ้า ทุกคน อยู่นิ่งๆนะ มาดู แล้วดูมันออด มันจะออดยังไง อันนี้นะคุณมันออดมาแล้วเออเก่งมากวัว นี่เรียงตามลำดับ เออไม่ต้องเข้ามาเลยหมู เอ้ย โอ้ยเหนื่อย ได้แล้ว นี่ไงตัวเล็กที่สุด ไม่ใช่จริง โอ้ยไม่ใช่ ไอตัวนี้ฉันจะต้อนมัน ไอตัวนี้ฉันจะต้องอุ้มมัน นี่ดู ดูเอาไว้ดีๆนะว่าใครจะอุ้มใคร ใครจะอุ้มคนนั้น นี่ ดู มากันสักเกะกระ มาฉันจะอุ้มหมูพิษเล็ดอุ้มใช่นี้สิ อะไรมันโอ้โหข้างในเลย นี่ เอ้ยออกสิ ไอตัวนี้ ออก ออกไปเลย จะไปไหนก็ไป ไป ออกไป ส่วน หมู ไอตัวเล็กนี่จะ โอ้ยทุกคนเกะกะกันมาก ไป ไอหมูตัวนี้มันก็เดินด้วยเนาะ ทุกคน ไป ไปกันอ้อเอ้าไอวัวนั่นมันไม่ออกมา อ่า นี่ทุกคน ไป วัวตัวนั้นเออขันกันตรงนั้นเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ตุ๊ตุ๊ตุ๊ฮ่าฮ่า ตุ๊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  ฮ่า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 ตุ๊ตุ๊ตุ๊ ฮ่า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  ตุ๊ตุ๊ตุ๊ ฮ่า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  ตุ๊ตุ๊ตุ๊ นะเออนั่งไงเรีย นี่เห็นไหมสองตัวนี้จำไว้ดีๆเก่งมาก โอ้โหยังไม่ถึงไหนเลยทุกคน แปดนาทีแล้ว เราจะจบคลิปเรานะคะใครชอบคลิปนี้นะคะลืมกด subscribe กดดีไม่บ้าพีมาจับช่อง Namcha Ai ch นะคะสำหรับก่อนบ๊ายบายน้องโคไว้เจอคลิปหน้านะ เนี่ย ขึ้นมาเร็ว โอ้โหขันไว้ในนั้นเลย ไปไปอย่าสิ ไอตัวนี้เดินไม่เป็นเรียบไม่เป็นทางเลย มาช้ามากเลย โอเป็ดตัวเอาวันนี้ก็มาช้าเนาะ ไปกัน นี่คือ สัตว์ทั้งหลายที่เราจะต้องเลี้ยง อ้าย เฮ้ย ไอหมูนี่เอาโคโลนมา ตามเลขที่ ฮ่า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  ไม่ก็ไปทางนี้สิ ไอ้สองตัวนี้มานานมาก มาเยอะๆโอ้โห ตัวนั้นยิ่งเล็กกว่านี้ก็ยิ่งเล็ก กว่าเนาะ บายทุกคน